เอฟเฟกต์ใหม่ภาพนิ่งกระพริบตาได้ทำยังไงแม่หญิงสอนให้ไปดูค่ะ
หน้าช่อง TikTok ของเรานะคะ แล้วกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ
คลิกอัปโหลดเลือกภาพมาหนึ่งใบ
ได้ภาพมาแล้วนะคะ ให้เราคลิกด้านบน ลบเสียงออกก่อนนะคะ แล้วคลิกคำว่าแก้ไขตรงนี้ค่ะ
มองไปที่บาร์ด้านล่างเลือกเอฟเฟกต์เลือกคำสั่ง Close Eye ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ จากนั้นให้เราหดเอฟเฟกต์ค่ะ อยู่ที่ 1-2 วินาทีค่ะ
ให้เราคลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ มาที่คำสั่งคัดลอกก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วนำเขามาวางที่ 3 วินาที ตรงนี้นะคะ เมื่อได้เขามาแล้วก็จะเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะจะทำตามกระพริบตาสองครั้งแบบนี้นะคะ จากนั้นเลื่อนความยาวมาที่ 1 วินาทีค่ะ คลิกเอฟเฟกต์ให้มาที่หัวข้อ Freezing Heart ค่ะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ เรายังอยู่ที่คำสั่งเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะ สั่งคัดลอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วให้คลิกแบบนี้ค่ะ สีเทาแบบนี้นะคะ แล้วนำเขาลงมาด้านล่างซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ให้ตรงกับที่เราหลับตานะคะ เขาลืมตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนความยาวมาที่ 5 วินาทีค่ะ คลิกไปที่รูปของเรา คลิกคำสั่งที่มีชื่อว่าแบ่งฉากค่ะ แล้วกดลบด้านท้ายอย่างนี้นะคะ จากนั้นเลื่อนมาหน้าสุดเลยค่ะ คลิกเพิ่มเสียง ให้เราเลือกเสียงเพลงที่ชอบ ยกตัวอย่างแม่หญิงจะเลือกเสียงเพลงนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ โอเคค่ะ ได้เสียงเพลงมาแล้ว ให้เราคลิกบันทึก แล้วคลิกถัดไป เลือกปก ใส่หัวข้อ โพสต์ได้เลยค่ะ
ถ้าใครหาเอฟเฟกต์นี้ไม่เจอแม่หญิงทิ้งไว้ให้ในคลิปวิดีโอนะคะ เรียนรู้การทำคลิปวิดีโอให้มีรายได้เรียนกับแม่หญิงเก่งตัดต่อ